เรามาเล็งหัวกันนะครับปึ๊บ ยิงไป ตูมงอเป็นไงล่ะครับ โอ้โห my god sniper นะครับใส่ sniper โอ้โหทำไมมันต้องระยะใกล้เลยวะโอ้โหระยะใกล้ก็ยังจะโมนะครับ ก็ไม่เข้าใจตัวเองกันเลยทีเดียว
ยังว่าเธอคือปีศาจอู้ Girls wanna find when the lane no She is that like people yeah but I know and bingo Turn the fuck it down to disco She for all money and my ego twenty-four seven lane
ครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกและก็สอนลงนะครับ add-on Gun ทรี ดี นั่นเองนะครับผมอ่าหรือว่า add-on ปืน สาม ดี สุดเฟี้ยวนั่นเองนะครับ ก็คือเออจะเป็นปืนที่แบบโคตรที่จะสมจริงนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบรูปแบบของ สาม ดี นะครับอ่าแล้วก็นอกจากอาวุธปืน สาม ดี ก็จะมีพวกทหารอะไรต่างๆ เสริมเข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งโหเออสามารถแบบ เออทำเป็นมินิเกมทำเป็นอะไรเล่นกับเพื่อนก็ได้นะครับ อย่างเช่นแบบทำเป็นแบบคล้ายๆกับเกมแนว เอฟ พี เอส อะไรพวกนี้เนาะเออนะครับ แบบเรียกว่าเจ๋งเลยนะครับมาก็ ก็มามารับชมพร้อมๆกันเลยนะครับมาก็อย่างแรกที่เพิ่มเข้ามาแน่นอนครับ ก็จะเป็นพวก spawn นะครับ ซึ่งไอ้พวกทหารนะครับ มันก็จะสุ่มเกิดตามธรรมชาติด้วยนั่นเองนะครับว้าเรียกว่าโคตรที่จะเจ๋งนะครับสำหรับ add-on นี้นะครับ ซึ่งก็มีคนขอมานะเออนะครับ ขอแบบ เอออ๋อ add-on ปืนมานะครับมาผมก็จัดไปเลยเนาะเออนะครับ แต่อันที่จริงผมเออเขาขอเป็นแบบพวกแบบเกี่ยวกับ Free Fire นะครับ แต่นี่ก็มันก็สมจริงดีผมก็เลยเอามา แต่อันที่จริงก็ มีอยู่อันนึงที่มันคล้ายๆ Free Fire แต่ก็ ก็คือต้องขออภัยนะครับ ที่เครื่องผมมันกากเกินไปนะครับเออ มันก็เลยแบบ เข้าแล้วแบบมันเด้งเลยหรือว่าผมทำอะไรผิดก็ไม่แน่ใจแต่ในส่วนตัวน่าจะเป็นเพราะเครื่องผมกากเกินไปนะครับ มานี่นะครับพวกม็อบก็เป็นประมาณนี้เลยนะ เออ ก็เรียกได้ว่าแบบเยอะ แบบคือแบบจะเยอะไปไหนอ่ะ เออ แบบมันโคตรเยอะเลยนะ เออ แต่ทำไมสีไข่มันต้องต่างกันเลยวะ อันนี้คืออะไร อ๋อ นี่ก็จะเป็น มีแบบศพทหารนอนตายด้วยนะครับ มานี่ไง แล้วเราก็แบบเออสามารถ ชิงอาวุธปืนจากทหารเอ่อตัวที่มันตายได้ด้วยนะครับ มา เดี๋ยวผมขอเก็บไข่ตัวนี้ไป ปึ๊บ อ่า เดี๋ยวเราลองกดตีมัน ตีหมายถึงตีปืนนะครับ อ่า นี่นะครับ มันก็จะได้เป็นไอ้ไอ้จิ๋วจิ๋วเดียวเนี่ย เออ นะครับ แต่มันอาจจะเล็กเกินไปหน่อยนะ ก็ต้องมองดีๆนะครับ แล้วพอเราถือมาปึ๊บ งอ เป็นไงล่ะ แต่ไอ้ไอ้ไอ้ตรงช่อง ช่องแบบของมันนะ เออ มันอาจจะเล็กนิดนึงนะ นี่ ปึ๊บ อ่า นี่คือก็ต้องมองดีๆหน่อยนะครับ มา นะครับ บางทีแบบเราอาจจะมีปืนอยู่แล้วแล้วก็ได้นะครับ ต้องมองดีๆจริงๆนะครับ มันถึงจะเห็นเนาะ เออ นี่นะครับนะ ก็เป็นแบบ เป็นรูปแบบของ สามดี เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งมันก็มีหลายอาวุธปืนให้เลือกใช้ด้วยนะครับ นี่นะครับปึ๊บเดี๋ยวผมลองยิงกด ที่การยิงก็กด shift นะครับอ่าเมื่อกี้ที่ผมยิงไปนะครับ เออเราก็จะทำลายศพไอ้นี่ก็ได้นะครับอ๋อและนี้ก็จะเป็นเอ่อถ้าถ้ามันเป็นรูปในรูปแบบ สองดี แบบอันใหญ่ๆแบบนี้ก็คือเออปืนมันกำลัง reload อยู่นะครับอ่าก็อย่าเพิ่งตกใจกันเนาะแบบโอ้โหอะไรมาพี่ นี่พี่แบบเออโกหกหรือเปล่าเนี่ยอะไรทำไมมันเป็น สามดี เหมือนนี่เล่นเลยเออนะครับ เหมือนที่รีวิวเลยเนาะเออนะครับ ก็คือมัน reload อยู่นะ หรือไม่ก็กระสุนมันหมดแบบหมดโคตรๆแล้วนะครับ มันก็อาจจะไม่ reload ให้นะครับอ่าท่านผู้ชมก็ต้องเอามาเติมเองนะครับ ซึ่ง เออโดยส่วนตัวกระสุน ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันหาได้ยังไง ส่วนนี้คือมัน drop drop เองตามธรรมชาติเลยนะเนี่ยเออนะครับพวกนี้ เออนะครับ ก็แบบคือมันเกิดเองตามธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่ drop สิเออนะครับปึ๊บก็มีแบบคือแบบมันมีหลายตัวมากเลยนะโอ้โหทหารมันก็ตายซะเกลื่อนกลาดเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็พวก spawn อะไรพวกนี้ผมก็น่าจะรีวิวไม่หมดนะครับ เพราะมันเยอะมากจริงๆ โอ้โห มีพวกแบบ รถพวกเครื่องบินอะไร โอ้โห มีไอ้ไอ้ธงซะด้วย เออนะครับ เจ๋งเจ๋งเจ๋งดีโอเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงดังไปปะเนี่ย อ๋อถ้าเสียงดังไปเมื่อกี้อะไรขออภัยด้วยนะครับ คือผมลืมไปเลยนะครับ ว่าต้องลดเสียงกันนี้นะ ปึ๊บมาขอเก็บไปแป๊บหนึ่ง ปึ๊บอ่าก็เออ เออเครื่องบินมันขี่ได้ไหมเนี่ยเออผมยังไม่ได้ลองเลยนะ คือมันขี่ได้ปะ เอาทำมันก็ไม่มีให้กดขี่นี่ หรือว่ามันต้องใช้อะไรนะครับโดยเอออัน ตอนที่ผมไปดูคนสร้างนะครับเขาทำมามันก็มันก็ขึ้นได้ใช่ป่ะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ถ้ามันขึ้นได้หรือว่าต้องให้อาหารมันอะไรยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่านี่นะนะเดี๋ยวผมจะเออยิงให้มันถึงตอน ถึงตอนมัน reload ดีกว่ามันจะเป็นยังไงนะครับอ่านี่ปึ๊บปึ๊บ
ปึ๊บยิงไปเรื่อยๆเลยปึ๊บปึ๊บยิงกว่าจะแบบกระสุนจะหมดอะแล้วก็ reload เออนะครับปึ๊บลองไปสักครู่นะครับเออครับปึ๊บปึ๊บ
อ่านี่ไง มัน reload แล้วนะเนี่ยเออนะครับ มันก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งถ้าบางทีมันก็มีกระสุนเพิ่มให้อัตโนมัติอ่านี่ไง คือผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันกระสุนมันมาจากไหนนะครับ มันถึงจะ reload ได้นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เก็บกระสุนอยู่ในตัวอะไรนะ หรือว่าแบบ มันฟังก์ชันอะไรโอ้โหเราโหเราได้เอ เอ เค ใช่ป่ะ โอ้ไม่ใช่คาเก้าแปด เอ เค อะไรปะโถ ปึ๊บอ่ะก็กดยิงไปได้นะครับมาทำไมเมื่อกี้ทำไมเราได้เอฟเฟกต์ไอ้รูปช้อนมาคืออะไร ก็เราก็มาดูทางด้านของวิธีการเสกกันบ้างนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ พวกทับฟังก์ชันนะครับ จะไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ เราต้องใช้ทับเอ่อ give เอานะครับมาเดี๋ยวผมก็มาสอนกันเลยนะปึ๊บทับ give ไปพิมพ์ไปตามผมเลยนะครับปึ๊บอ่าแล้วก็ตามด้วยเอ่อ W E A P O N นะครับอ่าแล้วก็จุดสองจุดไข่ปลาประมาณนี้อ่านี่นะครับก็ วิธีการดูนะครับว่าอันไหนใช้ได้หรือว่าอันไหนแบบกระสุนหมดกระสุนหมดก็คือเสกมาแล้วไม่สามารถยิงได้นะครับสามารถเอาไปตกแต่งเฉยๆเนาะเนี่ยพวกนี้ที่มันมีเอ่อ E M P T Y ขึ้นต้นนะครับอ่าหลังจากคำว่าเอ่อ waypoint ใช่เปล่าหรืออะไร waypoint ไม่ไม่แน่ใจนะครับว่าอ่านว่าอะไรเนาะ อ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอ่ะหลังจากคำว่าเอ้ยหลังจากตัวจุดสองจุดไข่ปลาน่ะเออถ้ามันขึ้นอย่างนี้ก็คือมันเออกระสุนมันหมดอะไรประมาณนี้เนาะก็ต้องเลือกดูเอา ซึ่งไอ้นี่มันก็เต็มหน้าจอมันก็เต็มไปหมดนะครับก็อาจจะดูยากนะครับ เดี๋ยวมาลองเซตการตั้งค่าตรงนี้ดีว่ามันช่วยอะไรได้ไหม ปึ๊บเออดูเหมือนจะช่วยอะไรไม่ได้นะ เอิมคงไม่มีอะไรนะครับอ่าเออส่วนมากก็จะมีพวกตระกูล M ขึ้นต้นนะครับนี่ เอ็ม สิบสี่ เอ็ม สิบหก โอ้โหอะไร M เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง อะไรโอ้โหเยอะแยะไป เอ็ม สาม เอ็ม สี่สิบนะครับอะไร เอ็ม หกสิบ โอ้โหเยอะจ้าดบอกเลยเดี๋ยวมาดู เอ็ม หกสิบ กันบ้างนะครับคือแบบมันมี เอ็ม เจ็ด เจ็ดเก้า ด้วยนะไอ้ที่เป็นปืนระเบิดอ่ะเออเหมือนใน Free Fire นะครับเออนะครับก็เออมันก็แบบสมจริงพอสมควรนะครับนี่ เอ็ม หกสิบ คือปืนอะไรวะผมจำไม่ได้เออปืนที่มันรัวๆที่มันแบบมีขาตั้งใน Free Fire นะครับเออนะครับดูซิว่าในเกม Minecraft นะครับ add-on นี้จะยิงรัวสักแค่ไหนนะ เออก็ก็ไม่ได้รัวเท่าไหร่นะเออแต่ในในในเกมมันก็ไม่รัวเท่าไหร่ครับ โอ้มีการดีดด้วยนะเมื่อกี้ ดีดดีดเห็นปะเห็นปะอันนี้คือผมไม่ได้ขยับอะไรนะ คือมันค่อยๆดีดเองนะครับโอ้โหแล้วกระสุนตอนนั้นกระสุนมันก็มีหกสิบนั้นนะครับถ้าใน Free Fire นะแต่ในไอตัวเอ่อจะ add-on นี้นะครับผมไม่แน่ใจมันมีกี่อันนะเออนะครับก็มาเทียบกับ Free Fire ด้วยนะครับนิดนึงนะเออนะครับ ปึ๊บอ่าเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปเดี๋ยวผมขอเสกแป๊บหนึ่งนะ ปึ๊บอ่าเอาเป็น เอ็ม เจ็ดเก้า นะกันนะครับโอ้โหเมื่อกี้พิมพ์ เอ็ม เจ็ดหก ใส่ลายนะครับ
หกเสร็จแล้วนะครับ
คือแล้วก็ถัดไปไปเลยนะครับโอ้ ก็จะได้มาไปที่เรียบร้อยนะครับโอ้โหซึ่งความสมจริงนี่ผมให้ไป สิบเต็มสิบกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งแบบมันโคตรจะเหมือนเลยนะครับโอ้โหเดี๋ยวเราขออาวุธจากศพหน่อย ปึ๊บเออขโมยอาวุธก็ได้นะครับก็นี่คือวิธีการหานะส่วนวิธีการ craft ผมคิดว่าไม่น่าจะมีนะ เออนะครับถ้าใครรู้วิธีการ craft อย่างอื่นก็สามารถคอมเมนต์วิธีแต่ละล่างคลิปได้เลยนะครับเผื่อเอ่อบอกคนที่ยังเอ่อบอกคนที่เอ่อไม่รู้นะครับอย่างเช่นผมนั่นเองแล้วก็คนดูต่างๆนะครับโอ้โหซึ่งแบบ เอ เค มันก็จะดีดไปไหนนะครับโอ้โหแต่เวอร์ชันเก่ามาดีดกว่านี้นะ เออนะครับแล้วเขาก็น่าจะลดความดีดนะครับโอ้โหดูดิเออนะครับ เอ เค ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย ปึ๊บเดี๋ยวเรามาลองใช้ เอฟ เจ็ดเก้า ยิงไปตรงทหารตรงนั้นนัดนึงตูมโอ้โห my god มีการระเบิดแบบเป็นไฟด้วยนะครับโอ้โหระเบิดเป็นดินโอ้ my god ยังเฟี้ยวเออบอกเลยนะครับ เออมันจะมีตัวหนึ่งนะครับที่มันสามารถซูมได้นะแบบคือแบบเล็งกล้องคล้ายๆกับเล็งกล้องนะครับแต่ไม่ไม่ใช่นะครับ ผมไม่แน่ใจนั่นคืออะไรเอาตอนเราตอนมันจะ reload นะครับเราก็ต้องถือมันด้วยนะครับ อ่าก็รอไปสักครู่เนาะ เออหรือว่ากระสุนมันจะหมดไปอะไรแล้วเลยวะ เออผมก็ไม่แน่ใจไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรผมก็ยังงงๆกับไอ้พวกกระสุนของมันอยู่นะครับว่ามันเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับอ่านะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะเออพวกพวกพวกไอ้นี่มันขึ้นขึ้นขึ้นขี่ได้ปะ โอ้แต่ขึ้นได้โคตรเจ๋งเลยนะ เออดูเหมือนจะขึ้นไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมเอาตัวที่มันซูมได้มาให้ดูดีกว่านะเออนะครับเดี๋ยวผมขอพิมพ์แป๊บนึงนะ เอออ้อแล้วก็อีกอย่างนะครับบางคนอาจจะสงสัยว่าเออทำไมมัน ไหนพี่บอกว่ามันพิมพ์ช้านะครับสำหรับเครื่องเครื่องผมนะ คือไม่แน่ใจนะครับผมก็ยังงงๆกับเครื่องผมอยู่เลยนะครับเป็นเพราะอะไรดีๆมันก็พิมพ์แบบอืดอาดดีๆก็พิมพ์พิมพ์แบบเร็วประมาณนี้เลยนะเออนะครับแต่มันก็ไม่ได้เร็วมากอะไรนะนี่นะครับ เอ็ม สี่สิบ นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะปึ๊บอ่านี่นะครับไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ เอ็ม สี่สิบ ว้ามี scope มาให้พร้อมเชียว อ๋อมาดูกันนะครับว่าจะซูมได้สักแค่ไหนอืมก็ซูมได้ในระดับหนึ่งนะครับกด shift ข้างหนึ่งกด shift ข้างหนึ่งมันจะยังไม่ยิงให้นะครับมาเดี๋ยวมาเล็งหัวกันนะครับปึ๊บ ยิงไป ตูมงอเป็นไงล่ะครับโอ้โห my god sniper นะครับใส่ sniper โอ้โหทำไมมันต้องระยะใกล้เลยวะโอ้โหระยะใกล้ก็ยังจะโมนะครับก็ไม่เข้าใจตัวเองกันเลยทีเดียวนะครับ ทำไมแค่นี้ก็ยังจะโมนะโอ้ my god ก็เป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับเจ้าตัวรอนี้ซึ่งแบบ มันโคตรที่จะดีนะครับมาก็มาทำตามคำขอให้เลยเนาะปึ๊บมาแล้วก็ก่อนที่จะจากลาต้องหา ล่าเหยื่อนะครับล่าเหยื่อล่าเหยื่อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าอันนี้ต้องเป็นสาย sniper ของแท้นะครับโอ้โหเมื่อกี้ เมื่อกี้เขาไม่ได้ว่าโชว์โหดนะครับเมื่อกี้เขามาแบบโชว์โมอะไรประมาณนี้เนาะเออโมโมเล่นๆนะครับ ปึ๊บมาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ยิงอะไรเลยอ๋อมันยิงกันเองนะครับ ปึ๊บอ่าเดี๋ยวเราลองลองลองโอ้โห เมื่อกี้ว่าจะ last shot ซะหน่อยไม่ได้เชียว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าเราต้องเล็งดีๆมันมันซูมมันก็อาจจะแบบเล็งยากๆนิดนึงครับมันก็จะลื่นๆกว่าปกติเนาะ ปึ๊บขอหัวเน้นๆโอ้โหปึ๊บอือเป็นไงล่ะครับเออ double kill โอ้เดี๋ยวมัน double kill อะไรวะเออฮะพูดมั่วใช่เลยนะครับก็เรื่องอย่างนะครับที่ผมยังไม่ได้บอกถ้าท่านผู้ชมสร้างโลกมานะครับสำหรับเจ้าตัวออนนี้นะครับถ้าอยู่ดีๆปุ๊บโอ้โหเปิดเสียงดังๆไม่ควรนะครับเพราะว่ามันอาจจะทำให้ท่านผู้ชมหลอนหรือตกใจได้นะครับเหมือนผมเนี่ยแบบ เปิดเข้ามาปุ๊บตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจไงว่ามันจะมีทหารด้วยนะครับโอ้โหแบบตกเออเปิดมามันยิงกันเลยแบบตุ้มอย่างนี้โอ้โหอะไรวะยิงไม่โดน อือเสีย feel เลย คือมาแบบคือมันยิงตุ้มแบบโอ้โหสนั่นหวั่นไหวผมก็ตกใจเฮ้ยยิงอะไรกันวะใครยิงวะผมก็นึกว่าแบบ creeper ระเบิดอะไรประมาณนี้ก็ปรับเป็นครีเอทีฟเลยไม่ใช่เหรอสุดท้ายเป็นไงครับ อ๋อสุดท้ายแบบ เออมีมีทหารยิงกันเองโอ้ my god นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะโอ้โหพูดซะยาวเชียวจนกว่าจะจบคลิป ก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบคลิปแล้วกันนะครับพ้นตามชมผมต้องขอตัวลาก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพิ่มใจในการคลิปต่อไปผมต้องขอตัวลาก่อนนะครับ บ๊ายบายบู